ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว TikTok และ YouTube นะคะ นี่คือช่องโยนะคะ ช่องจาก YouTube นะคะ ก็วันนี้ที่มาอ่านใน TikTok เพราะว่ายังไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ ก็ หลังจากที่เราห่างหายไปใน YouTube เนาะ ก็ประมาณเดือนหนึ่งอะหลังจากชูชิโร่นะคะ ก็วันนี้โยก็ได้มาอัดอีกทีนึง ก็โยอยากจะลงเรื่อง อาหารถูกและดีอะค่ะ ก็โยได้ไปสั่งร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อเสียงในด้านหมูทอดมากและอร่อยมากแล้วก็ถูกมากด้วยนะคะ ได้เยอะมาก ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าโยสั่งร้านไหนมา ก็จะมากินแล้วก็จะมาชิมให้ดู ปกติโยก็กินร้านนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันถูกหนึ่งถูกแล้วก็ดีด้วย อร่อยด้วยได้เยอะด้วยห่อหนึ่งอะโยกินได้ทั้งวันนะคะ ทุกคน เพราะว่าโยอ่ะเป็นคนกินมื้อน้อยมาก ถ้าหิวมากๆก็จะกินเยอะ ถ้าหิวน้อยก็จะแบบ ห่อหนึ่งอ่ะจะได้ทั้งวัน วันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามโยกันดีกว่าเนาะว่าโยจะสั่งอะไรมากิน ทุกคนแล้วพี่ก็ได้มาแล้วนะคะ โยก็ได้มาแล้วนะคะ ร้านหมูทอดเจ๊จงนะคะ ที่โลตัสพระราม4นะคะ ข้างๆซอยโลตัสนะคะ ร้านเขาจะเปิดประมาณ 7 โมงถึง 16 นาฬิกานะคะ รับรองว่าอร่อยและได้เยอะมากทุกคนมาดูนะคะว่า สั่งอะไรมา นี่ข้าวหมูทอดทุกคนคิดดู 25 บาทอะแต่โยสั่ง LINE MAN ประมาณ 23 บาทนะคะ โห ได้เยอะอะทุกคนเยอะมากที่อย่างที่โยบอกแล้วก็ไก่จ๋านะคะ ใช่ไหมเขาชื่อไก่จ๋าป่ะ ลืมไปแล้วแต่ว่าอร่อยอร่อย แล้วก็มีนี่นะคะน้ำพริกกากหมูที่โยชอบกิน 35 บาทนะคะ ที่หน้าร้านน่าจะขายประมาณ 35 บาท แต่โยไปซื้อที่ให้ LINE MAN ไปซื้อนะคะ จะอยู่ที่ 45 บาท อร่อยอร่อยอร่อย นี่มีน้ำจิ้มให้ด้วย เดี๋ยวมาเทกันเนาะว่ามันจะได้เยอะไหม ทุกคนดูสิว่าได้เยอะแค่ไหนเนี่ย เยอะมากเลยนะคะ ทุกคน มันเยอะมากแล้วก็อิ่มแล้วก็อร่อยแล้วก็แบบถูกมาก 25 หรือว่า 23 บาทใน LINE MAN นะคะ แต่ว่าถ้าซื้อใน LINE MAN มันก็เสียค่าอะไรนะ เสียค่าที่เขาไปรับด้วยใช่ไหม เสียค่ามอไซค์ก็เหมือนเราไปซื้ออะค่ะ ก็ราคาก็ใกล้ๆเคียงกัน ดูดิ เยอะมาก เดี๋ยวมากินให้ดูกันดีกว่านะ นี่เดี๋ยวกินให้ดู อร่อย อร่อย อร่อยนะคะ นี่ นี่น้ำพริกกากหมูนะคะทุกคนกับข้าว ก็อย่างที่บอกนะคะว่ามันถูกและดีและอร่อยมาก ก็เขาไม่ได้จ้างโยนะคะ บอกไปเลยเขาไม่ได้จ้างโยแต่โยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นวิทยาการ <laughs> เป็นคล้ายๆแบบว่าบอกแนวให้ทุกคนนะคะ ว่าประหยัดถูกและดีและอร่อย มีที่เจ๊จงหมูทอดนะคะ ทุกคน ก็เขาก็จะมีหลายสาขา บางคนไม่สะดวกไปก็สามารถสั่งไลน์แมนได้นะคะ หรือว่าสั่งในแก๊ปใน ที่เขาขึ้นชื่อว่าเจ๊จงค่ะ แล้ววันนี้ขอตัวลาก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ